สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพิชิตเกมเมอร์นะครับวันนี้เราก็มาเจอกันในเกมที่ชื่อว่า South Park นีครับใน DLC หรือว่าภาคที่ชื่อว่า Snow Day นีครับผมวันหยุดที่แสนสุดใสเนสสี่ยสดใสตรงไหนวันหิมะตรงแบบนี้ไปโรงเรียนไม่ได้ s <S พูดอะไรวะเนี่ยเออนะ ไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวฉันจะเล่นให้ดูนะครับเอาละเดี๋ยวคอยดูนะว่าซาปาร์คมันจะมันขนาดไหนในสำหรับภาคสโนเดนี่นะครับไปดูกันเลยฮะแลฮล,ล,ลที่หมู่บ้านซาวปาร์คนั่นเองหิมะได้ตกลงมาอย่างรุนแรง oh. เอาละนี่มันหิมะตกระดับ oh. ชาติ ไม่มีใครที่จะออกจากบ้านได้บอกเลยโอ้โหนี่ไงออกมาแล้วตัวลูกจ๋าแม่ไม่ต้องกลัวผมชอบอ<ๆ>วันนี้สนุกชิบหายเลยไปเล่นนีฮมะมาโอ้โหดูเนี้ยซาปาร์คดูสิโอ้โหรถจมอืม<ๆ>ชิหายไปหมดครับตอนนี้โอ้โหเมืองเซาปาร์ค มาอยู่หิมะมันหลอมแม่โอ้สุดยอดอ้นี้ดีใจไม่ต้องไปโรงเรียนบ๊วยครูสะใจโอ้นักข่าวโอ้ชิบหายเสาไฟโออย่าออกจากบ้านกันเลยนะพี่น้องแล้วดีใจดีใจดีใจโอ้โหไอ้นี่ดีใจเฉยชิบหายแล้วโอ้โหครับหิมะตกหนักนั่งคุณแม่หลับชิวเลย แม่กลับบ้านไปเลยกลับบ้านกลับเตียงไปเลยเด็กเวนเอาละยังไม่รู้จนกว่าจะมันรุ่งนี้ช้ามัจะได้ไปโรงเรียนไหมชิบหายสบายกุระนี่เนี่ยสาธุพระเจ้าขอร้องให้มันตกลงมาอีกตกให้มาชิบหายไวยปวงไปเลยโอ้ยเด็กเวนเอาละพระเจ้าขอให้หิมะถล่มให้หนัก ปิงโอ้โหทีมาถลลมหนักจริงๆเนีและแล,ะและ้วเช้าวันรุ่งขึ้นสดใสขี้ผายไปดูก่อนเฮ้ยโอ้นี่มันขอดูหน่อยเถอะปีใจขิบผายไปได้ไปโรงเรียนเอาละตอนนี้ครับหืคนตายขิบหายายปวงไปหลายคนเลยครับแข็งตายา่าแล้วแม่ S <S ยังไงโอ้โหน่ากลัวจ like oh, vale so <patches> ิ๋มายเลยลูกเอ้ยดูสิมันตายกันหากันหมดแล้วโอ้โหเลแล้วครับโอ้โหคนไม่จ่ายตลาดยังตายเอาล่ะทุกคนดูแลตัวเองให้ดีผมจะไปแล้วชิบหายตายหมดนี่นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย เย่เอาละชิปหายกูไม่ต้องไปโรงเรียนดีใจเจ๊พายคุณแม่วันนี้วันมาตกดีใจดีใจโคตรดีใจเลยมาแล้วชุดนี้อะไรวะเนี่ยเอาละกูได้ชุดเดิมนี่มันชุดพ่อมดของข้าแม่ไปกูลาแม่ผมขอไปแล้วนะไปไหน ผมจะไปเล่นกับเพื่อนลูกมึงจะบ้าหรือออกไปตอนนี้แม่ไม่ต้องกลัว <c oughs> นี่ผมมีเวทมนต์ไม่ต้องกลัวนะ <c oughs> นท่ที่หายโอ้โหมาล้วจา้าเมืองหินฮิมะมันช่างเหมะอะไรเช่นนี้สำหรับฉันน <c oughs> ่สิสวยงามโอ้เกรดฮิมะว้าว ช่างหมาะอะไรกับนักเวทอย่างนี้โอ้โหสุดยอดสวยงามทุกคนอยู่ไหนกันหมดมาเล่นกันวันนี้วันหิมะตกมาเลยพวกหิมะตกทุกที่ทุกทางเฮ้ยไอเด็กใหม่ลงมานี่แกอยู่นี่ใช่ไหมลงมาเล่นกันือทิหาย เอาเรับและแล้วข้าได้สวมบทบาทเป็นเด็กคนใหม่ข้าจะยังไงดีวะ <c oughs> เอาละพี่จิบได้โอกาสแต่งตัวนิดหน่อยนะงใส่เสื้อของเมืองนี้แล้วกันนะ South p a r k าหมวกแบบไหนจะเหมาะดีวะและหน้าตาของฉันนี่มโดนหมีควันมาแบบนี้เออโคตรเท่ <c oughs> แว่นตาเอาเอว่เฮ้ยเจ๋งว่ะ เอาละแนาแบบนี้กูเนิร์ดกูเด็กเนิร์ดเอาละโคตรหล่อทีนี้ยังไงวะเนี่ยอ๋อคาแรคเตอร์เป็นไงนี่อันนี้ผีกองคอยหรือวะนี่เด็กเนิร์ดไอ้บ้าอันนี้เด็กเด็กเด็กเพี้ยนอ,อ่าอันนี้ก็ได้อ่ะเฮฮาดีปาจิงโกมาแล้วเด็กใหม่ลูก ออกไปเล่นทำบ้าอะไรตอนนี้หวัดดีพวกเอาละนี่คือแกนวิสาทเรียกแกแล้วจำได้ไหมชาติที่แล้วที่เขาเล่นคือไอ้เกมมาพี่จิ๊บเกมเมอร์มันแคสเกมไว้นะเอาวันนี้ไปเลยมาสถานที่นัดของเราโอ้โหมันยังชวนกันมาที่โรงเรียนวะเฮ้ยเอาอะเซร้าพักภากนี้เป็นสามิตีนะครับน้องๆดูสิโอเค แจ๋วนี่นะรีวิวให้ดู hey, <new> เฮ้ยมันบอกให้ไปที่หลังคาของโรงเรียนเฮ้ยภาคนี้มันเป็นภ้าสามิติน้องๆโคตรเท่เลยดูดิเฮ้ยทุกคนสวัสดีเมื่อก่อนมันจะเป็นผ้าผ้านี้ใช่ไหมเป็นสองมิติใช่ไหมนี่ไงโคตรเทพไอพวกนี้เล่นอะไรวะอ๋อเมียแกติดอยู่นี้เหรอดีใจด้วยไปแล้วโอ้โหรถโรงเรียนติดอยู่ตรงนี้ ทุกคนดีใจชิบหายเลยไม่ต้องไปโรงเรียนเออดีดีดีด,ดีไม่ต้องเรียกรีบไม่ต้องรีบรีบฉันกำลังจะไปเดี๋ยวนี้แหละโรงเรียนกำลังรอฉันอยู่โอ้โหโรงเรียนเซาป,ปาร์คที่นี่วิ่งได้เร็วแค่นี้เลอวะมาอยู่เว้ยมาอยู่จะเยนเ็นเนเฮ้ยตรงนี้คือไงเนี่ยโอ้ you can hide deep snow protect from enemy เฮ้ยมีศัตรูด้วยเหรอวะให้อยู่ในหีมะได้แต่ว่าจะตายได้นะถ้าไอ้นี่ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเฮ้ยอ๋อฉันฉันสามารถหลบได้หลบในหีมะหืมในศัตรูเออตูมา,าแล้วรอแป๊บหนึ่งพวก,ก,พวกเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโโโนี่นี่คืออาวุธชันเหรอคืออะไรวะ อ๋อนี่กระดิชูมาเล่นรับถ้ามีดางเลยแถวนี้ฮะเอาละฉันกำลังมาแล้วพวกรอก่อนโอเคฉันกระโดดได้ทีนี้จัมส์ออเคออมโอเคอเ,คเคยี่ยมมาแล้วนี่มันอาวุธเอาละตัวได้อาวุธลวไอ้นี่มันขายอาวุธอยู่ชิปหายนี่ฉันเอาอาวุธ เอากระดาษเอากระดาษชำระนะแรกเป็นอาวุธมาเอาละทีนี้ละชิบยมายมีคอมโบะมีท่าชาร์จโอเคศัตรูอยู่ข้างหน้าเป็นม,มนุษย์คีมะมโ,อโอ้โหแจ๋วอ๋อแล้วเดาก็ได้ได้กระดาษชู่มาโอเคแจ๋วมานี่คือศัตรูอี๋เดคอมโบโอ้โหอย่างเท่เรับไหนอีกศัตรู เดสทอยด์เดสทอยดในโตมาแล้วโอเคพวกอ่าวเพื่อนเรามาแล้วอ๋อแกจะให้ฉันอัพเกรดพลังเหรอนี่คือพลังตดเหม็นวะ่ะ fast yourself โอ้โหแม่งตดตดเพื่อเป็นการหนีเหรอโอ้เท่ที่หาย p าวเวอร oh, ์สก oh, right. oh, ิล o m อ o u r w e อ p o n อ่อพลังดาบพลังดาบตดหมนฮึบไม่อยู่แน่โอ้ตดตดแม่งแม่งบินขึ้นบนน้องฟ้าแล้วขอได้โอเท่เฮ้ย่อแน่เอาละยังไงอีกทีนี้โว้หจะขึ้นไปบนหลังคาเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะเนี่ยขึ้นยังไงก่อนอ๋อ ต้องใช้พลังตึ๊บตดเหมน็นอื้เอาละมันชวนกันเข้ามาที่โรงเรียนเอามาเฮ้ย,ยมาแล้วจ้าโรงเรียนอยเอาละโรงเรียนกลายเป็นอะไรไปแล้วไอ้บ้านี่โดนขังอยู่ในน้ำแข็งฉันมาแล้วพวกมาแล้วจ้าทุกคนึ๊บนี่แน่ มาแล้วไอ้พวกเวนพวกนี้เอาอีกแล้ววะเด็กใหม่มามาดิเว้ยพอดีพวกนายเป็นพวกเป,เป็นเพื่อนกับฉันไหมไม่ใช่ใช่ไหมไอ้เวนพวกนี้ไม่แ,น,มแน,น่ไม่แน่ไอ้พวกเวนไอ่แน่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่แน่ตดไม่แน่เด็กใหม่ใช่ไหมโอเคมีการดอทหลบไม่แน่ ไอเวนนี่ใช้พลังเวทอื้มเด็กเวนนี่ใช้พลังเวทคิดว่าเด็กไม่อ้าวอ้าวอื้หือ่ีแน่อื้อมาดิอึ๊บปูดบายตดใส่แม่งเลยแล้วก็พุ่งใส่ไอีแน่ไอเวนไอตัวนี้บอสใช่ไหมอื้มจะหนีไปไหนมันจะหนีไปไหนไอเวนอ้าวนี่พวกเดียวกันเหรอวะ โอเคเขาบอกว่าข้างล่างอ่ะให้เล็งเล็งอาวุธยิงไม่หีแน่เึบโ,โอ้โหมีมีการยิงธนูประตูอยู่ข้างล่างไอ้พวกเบงน,นี่นี่แน่มันมาแล้วมันยิงพวกเราไม่หยีเลยยิงเหรอยิงใช่ไหมเอ้าวฉันนึกว่าแกไม่ใช่พวกเดียวกันเึบไม่หีแน่อาวุธฆ่ามาเอ๊บหืมอย่างแม่น อย่างแม่นโอ้ยเพื่อนเพื่อนเราโดนอีกเพนยิงเพื่อนจริงเหรอโอ้ยอีนี่มันเคลื่อนไหวเร็วคล้องแค่วอ้าหายไปไหนหมดวะเฮ้ยมานี่เว้ยโอเคมาแล้วพวก <c oughs> เอาละ่ะจะสอนอะไรกูดิ <c oughs> เอาละวิชาสุดท้ายที่ฉันจะสอนแก นี่เอาแล้วไอ้ตูดมันอ่าไอ้บ้าเอ้ยนี่ไล่เตะมันเอ้าอะไรวะบททดสอบสุดท้ายไล่เตะตูดไอ้หานี่โอ้โหทูสปรินต์ไปวะไล่เตะตูดไอ้เวนนี่มาฮึบโอ้โหไอ้เวนนี่หนีแน่ฮึบเอ้าเอ้า ไม่ไปทางไหนวะเอ้าไม่ไปไม่ได้เหรอเอ้ายังไงล่ะเนี่ยอ๋อต้องไปทางนี้โอเคอืมอ้อมไม่ได้ด้วยเอาวะ่ะเฮ้ยไอ้นี่มันลอ่อืลับทำร้ายฉันเฮ้ยโอ้โหล่อฉันมาที่นี่อโอ,โอ้จะตาย โอ้โหดีฉันจะตายพวกยังไงเนี่ย up, เอาละจำไว้พวกถ้าแงะแกจะตายนี่พลังฮ mm ิวิ่งโทเทมอืมฮิวเลือดนั่นเองเอาละ right ปึ๊บปึ๊บอื้มโอเคอ๋อพลังโอเคหมดแล้ว เอาละไปละหมดแล้ววะปิดเวนี่อีกแล้วมาดกว่าอ้าวอ้าวฮึปปิเวนทำเพื่อนกูหรอฮึปแย่ไอ้เนี่ยเอาละคิดหึหึปลดล็อกพลังปลดล็อกโอ้ยโหโอ้โหโอ้โห ไอ่เนี่ยเด็กเว้นทั้งหลายโอ้ยโอ้โหไอ่เนี่ยอ้าวไปนี่เพื่อนเรานี่ว่าเฮ้ยทอล์กจูจิมมี่โอเคตอนนี้ฉันสามารถปราบพวกมันได้พอสมควรแล้วโอเคประมาณนี้น้องๆก็มป็นที่มาเล่นให้ดูนะเป็นการรีวิวนะครับ สำหรับเกม South Park ในภาคมีนะ DLC นี้นะครับ Snow Day นะเออมันก็เปลี่ยนไปเลยว่ะเออกลายเป็นเกมแอคชั่นเฉยเลยครับซึ่งใครเป็นแฟนๆของออ South Park ในแนวเดิมก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่โอเคหรือเปล่าวะกลายเป็นแนวแอคชั่นเฉยเลยแต่เนื้อเรื่องก็ยังแบบคนตีนอยู่เหมือนเดิมนะครับ,บน้องเออมันก็ยังมีความกวนๆอยู่นะ เอาละส่วนใครนะครับชอบเสาร์คในแนวนี้นะก็ลองไปหามาเล่นได้นะครับผมคลิปนี้ก็ไวประมาณนี้นะรีวิวในพาร์ทที่หนึ่งนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพื่จะได้เล่นต่อเลยครับผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับไปแล้ว n ิวเขตชั้นเด็กใหม่พวกแล้วเจอกันที่โรงเรียนเสาร์คเดี๋ยวกลับมานะ